พี่น้องเอ๋ย ให้เจ้าค่อยเพียรสร้างเสมอแตนแปนซอ ให้สร้างก่อสืบไว้เสมอเผิงสืบห้างเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้า สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆพ่อๆแม่ๆนะครับ FC น้องคำล่าแล้วก็ FC เพชรลำเพลินนะครับ สู่ขู่สู่คนสู่หมองสู่บอนครับบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวโดยและกา Good morning everybody around the world นะครับทักทายนะครับพี่น้องที่อยู่ทั่วโลกด้วยกันแล้วกันนะที่เป็นครอบครัวของน้องคำล่าแล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันกับหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ผมเจ๊กดึงวันฉลองครับรายงานโตครับเสาร์มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันพุธเนาะเสาร์วันพุธที่ 20 กันยายนนะครับเหลือเวลาอีกบ่ดนครับผมกะสีฮอดมือที่หมอลำเพชรลำเพลินเพิ่นสีทำการเขาเอิ่นว่า เปิดนะครับผมเปิดวงนะครับผม ก่อนที่สีแบบเดินสายออกงานต่างๆเนาะคือวันเสาร์ที่ 30 นะครับผม กะฝากน้ำแน่กันแล้วกันครับฝากตลอดนะครับ เพราะว่าอยากจะให้ทุกๆท่านที่เป็นครอบครัวเพชรลำเพลินนะครับ FC น้องคำหลาเนี่ยเขากลุ่มหลายๆนะครับผมสิได้เป็นแบบกำลังใจเนาะให้ทีมงานเพชรลำเพลินเป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกท่านและก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องสาวลูกหลานเฮานั่นก็คือน้องคำหลาลำละครเพชรลำเพลินนั่นเอง เจ้าของเพลงหอบฝันข้ามโขงครับ วังมือเศร้าคลิปที่ผ่านมาผมกับพาพ่อแม่พี่น้องไป เบิงวิวสวยๆยามเช้าเนาะแต่ว่ากะ สีย้อนแสงแน่คลิปก็อาจจะบ่ค่อยดี เพราะว่าแดดแห้งอีหลีพี่น้องครับ มื้อเช้านี้แบบ ตอนประมาณผมออกจาก บ้านพักกับประมาณ ตี 5:30นะครับเนาะหมอกหลายครับผมหมอกหนา จนแนมบ่เห็นหนทางครับ แล้วก็ประมาณตี 5:50พระอาทิตย์ก็ เริ่มโผล่ครับผม แสงจ้าๆแดดร้อนๆนะครับ ก็เต็มที่มากขึ้นกันเนาะอ่ะเช้ามื้อนี้ครับผมก่อนปฏิบัติหน้าที่ก็อย่าลืม กินข้าวกินน้ำเด้อครับผมกินข้าวแน่นะครับอย่าสิกินแต่กาแฟหลายกาแฟบ่ค่อยอยู่ท้องดอกครับลองกินข้าวเบิ่งนะครับผมสิได้รู้สึกว่า มันดีกว่ากินกาแฟยามเช้าอยู่หลายๆคนอาจจะคิดว่ากินกาแฟยามเช้ามันรองท้องก็แม่นอยู่ครับกินแก้วหนึ่งก็สิอิ่มอยู่ดอกครับประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนี่ล่ะแต่ว่าถ้ากินข้าว ก็สิอิ่มไปจนฮอดเที่ยงพู้นล่ะครับผมเพื่อสุขภาพของเราเนาะข้าวเช้ามันสำคัญครับผมเฮ็ดให้ ร่างกายแข็งแรงแล้วก็สมอง fresh นะครับ อ่ะมื้อนี้เช้านี้ก็บ่ได้มีอิหยังหลากหลายก็ สถานที่เก่าๆครับบรรยากาศเก่าๆคนเก่าๆมานั่งเว้ากันคือเก่านะครับเนาะ ก็ ช่วงนี้ ก็เชื่ออยู่ครับว่าน้องคำหล้าก็คือสิ ซ้อมหนักพอสมควรอยู่ ทั้งซ้อมหนักนำแน่ เตรียมตัวเตรียมความพร้อมเจ้าของเนาะเพราะว่าสิได้แบบว่า เปิดฤดูกาลนะฮะก็สิมีงานต่างๆได้บัดเนี่ยนะฮะเรื่องการซ้อมพงซ้อมเพลงนะครับผม น้องก็คือสิเต็มที่ของน้องอยู่ดอก แต่ก็เห็นน้องแบบ ไปหม้องหั้นหม้องนี้แน่ก็อาจสิมีเวลาพักผ่อนหน่อยเนาะจั่งใดก็อ่ะขอฝากนะครับช่องน้อยๆนะเป็นกำลังใจให้น้องคำหล้านะครับ ฝากกำลังใจให้น้องคำหล้าหลายๆนะครับให้เพิ่นได้สู้ให้เพิ่นได้เพียรให้เพิ่นได้สร้างเนาะตามความฝันตามถนนสายดนตรีถนนสายหมอลำที่น้องเพิ่นฝัน ฝันไว้ว่าอยากเป็นตอนนี้ก็ได้เป็นแล้วละ ตอนนี้มันก็อาจสิเป็นแค่ก้าวแรกครับผมถามว่าประสบความสำเร็จแล้วบ่น้องคำหล้าตอนนี้ ก็ยังบ่ทันได้ประสบความสำเร็จดอกครับ แค่ ได้เริ่ม ย่างตามความฝันของเจ้าของก็เท่านั้นเอง ความสำเร็จมันสิเกิดขึ้นได้ มันมีองค์ประกอบหลายอย่างเด้พี่น้องครับ องค์ประกอบจากความพยายามของน้องเพิ่นเอง ความมุ่งมั่นความมานะอดทนขยันในการฝึกซ้อมต่างๆแล้วความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งที่ สิขาดไปบ่ได้เลย สำหรับถนนสายนี้ นั่นก็คือ FC แฟนคลับ ตอนนี้ FC แฟนคลับของน้องคำหล้า ก็เริ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจาก1เป็น2เป็น3เป็น4จากพัน 2,000 5,000 10,000 20,000 แสนก็ว่ากันไป และผมคิดว่าเปิดฤดูกาลนี้ น้องคำหล้าและเพชรลำเพลิน สิมี FC มีแฟนคลับหลายขึ้นกว่าเก่า เพราะว่าหยัง ก็เพราะว่า พ่อแม่พี่น้อง ซอยผลักดันนี่แหละครับผม เอื้อยๆอ้ายๆช่อง YouTube ต่างๆ เพิ่นก็ผลักดันกันเต็มที่อีหลีนะครับอุ้มสู้ศิลปินของวงเพชรลำเพลินสู่คู่สู่คน อุ้มสู้วงหมอลำเพชรลำเพลิน อุ้มสู้น้องคำหล้านำและผมก็เชื่อว่า งานเจ้าภาพ ก็น่าสิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าปีนี้ เพชรลำเพลินเพิ่นเฮ็ดยิ่งใหญ่อีหลีครับ เวที ยิ่งใหญ่ ตอนนี้ก็ติดอันดับ คณะหมอลำวงใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะผมเว้าถืกบ่พี่น้องถ้าผมเว้าผิดก็ <laughs> ขอโทษขออภัย พิมพ์แก้มาให้ผมนำก็ได้แต่ผมเว้าผิดเนาะ แล้วเมื่อวานนี้ผมได้เบิ่ง เพจFacebook ของผู้ใหญ่บ้านสายจวดเนาะเพิ่นก็ไลฟ์สด ทางสร้าง จักเพิ่นชื่อสร้างหยังบุอันนั้นก็สายจวดคือกัน เพิ่นได้เอาสลิง อันแนวโหนไหมครับ จักเขาเอิ้นหยังเนาะเอามาติดตั้งเป็นที่เรียบร้อย ทดสอบเรียบร้อยว่า ใช้งานได้จริงบ่ ทดสอบให้น้องลูซี่บ่ครับ ให้เอื้อยลูซี่เนาะ ให้เอื้อยลูซี่เพิ่นโหนเบิ่งครับว่า ยามรับน้ำหนักของคนคนหนึ่งแล้ว มันเคลื่อนไหวได้บ่ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งความอลังการเนาะ ที่มันสิเกิดขึ้น แล้วช่างเวทีเพิ่นก็ยังบอกว่า อันนี้ยังบ่ทัน 100% เพิ่นว่าก็ยังสิมีเพิ่มเติมโน่นนั่นนี่นะครับ ก็ต้องท่าเบิ่งครับท่าติดตามเนาะครับเนาะ วันที่ 30 ที่สิฮอดนี่ก็เป็นมื้อที่เพชรลำเพลินเพิ่นเปิดวงครับเปิดวง และก็ตอนนี้เปิดกลุ่มปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลายๆท่านนะฮะพ่อแม่พี่น้องเอื้อยๆอ้ายๆเพิ่นก็จองโต๊ะจองเก้าอี้แล้วล่ะครับผม ก็1โต๊ะ1เก้าอี้เนาะก็149คะแนนนะครับผู้ใดที่ยังบ่ได้เข้ากลุ่มก็เข้ากลุ่มเด้อครับผมไปม่วนไปซื่นนำกันไปให้กำลังใจนี่ล่ะเฮาเชียร์มาขนาดนี้แล้วเฮาบ่เข้ากลุ่มมันสิได้จั่งใดเนาะครับเนาะแต่ว่าผมก็ยังบ่ทันได้เข้ากลุ่มกำลังคิดอยู่คือกันครับว่าสิไปดีบ่แต่ในใจก็คืออยากไปแรงครับอยากไปแรงแล้วก็มื้อคืนนี้ผมก็มีโอกาสได้เข้าไปร่วมแชร์ตอนที่เอื้อยๆอ้ายๆผมก็จำชื่อห้องบ่ได้พี่น็อตเนาะพี่น็อต Channel แม่นบ่ครับผมก็ได้เข้าไปแจมในการที่เพิ่นไลฟ์สดนำครับก็อุ้ยคุยนัวหัวม่วนครับผมเอื้อยๆอ้ายๆทุกคนเพิ่นก็สนับสนุนดีต้อนรับดีอบอุ่นอีหลีนะครับผมได้พูดคุยกันเอื้อยอ้ายเพิ่นอยากรู้อิหยังเกี่ยวกับเจ๊กหนึ่งเพิ่นก็ถามผมก็ตอบไปตามภาษานี่แหละครับผมเฮาก็บ่แม่นนักร้องบ่แม่นดาราเนาะเพราะสิมาตอบคำถามนักข่าวเนาะก็ตอบตะกุกตะกักแหน่ตอบไปทั่วทีปทั่วแดนมันบ่มีสคริปต์ครับผมก็เว้าไปแล้วก็เที่ยงคืนแล้วเนาะ <laughs> เที่ยงคืนแล้วก็ง่วงอยู่พอสมควรแต่ว่าพอได้คุยกันไปกันมามันก็มีความรู้สึกแบบมันอบอุ่นครับความอบอุ่นมันหาได้ครับผมจากเพชรลำเพลินความอบอุ่นความฮักความแพงมันหาได้จาก FC หนองคำหลานี่แหละเนาะผมเว้าถูกบ่ครับพี่น้องผมว่าผมก็เว้าถูกอยู่เด้แต่ว่าในตอนนี้คือเก่าเนาะครับเนาะแล้วก็มีการนัดกับเอื้อยผมก็จำชื่อเอื้อยบ่ทันได้ดอกครับเพิ่งรู้จักกันมื้อแรกเพิ่นนัดผมมื้อนี้แหละครับตอน 2 ทุ่มกว่าๆเพิ่นว่าอันให้เขามาร่วมแจมนำเพิ่นแหน่เด้อผมก็รับปากเพิ่นไว้แหละครับผมจั่งใดตอน 2 ทุ่มไปพ้อกันในไลฟ์สดนะครับห้องของเอื้อยเพิ่นกันแล้วกันเนาะ อ่ะ ผมก็คือว่าต่อจากมื้อนี้ไป นี่คือสิเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ผมสิต้องเฮ็ดแล้วล่ะครับ แล้วก็คงสิเป็นเอกลักษณ์ประจำรายการผมไปเป็นที่เรียบร้อย ผมคิดว่า ผมสิเปิดเพลงน้องคำหล้าเข้ารายการผมคู่มื้อ
หอบฝันข้ามโขง
เท่าที่สิเฮ็ดได้เนาะ
ฟังไทย จากสาวลาวฝั่งซ้าย
เปิดให้แฟนเพลงสตริงของผม
สวรรณเขตมาเพชรลำเพลิ
เปิดให้แฟนเพลงสากลของผม เปิดให้แฟนเพลงในจังหวัดมุกดาหารเปิดให้แฟนเพลงที่อยู่สะหวันนะเขต
น สะอ่อนแฟนเสียงทั้งน้ำใจ
เพิ่นได้ซึมซับ
อบอุ่นเหลือเกิน
เพลงหอบฝันข้ามโขง
น้ำตาสิไหล
ของน้องคำหล้า
ยามได้บอกเกิน
ผมสิเปิด
คนเพชรลำเพลิ
จนกว่าแฟนรายการผมสิร้องเพลงนี้ได้
น หา
ผมสิเปิดจนกว่าแฟนรายการของผมสิฮู้จักเพลงนี้ แล้วก็ติดตามน้องคำหล้ารวมถึงคณะเพชรลำเพลินครับ พี่น้องว่าผมสิเฮ็ดได้บ่ครับ ผมสิพยายามเต็มที่ในการผลักดันน้อง อันนี้คือซิงเกิลแรกครับ ซิงเกิลที่2ผมก็สินำคือกัน รวมถึง เพลงของแม่พรพีรดี เดี๋ยวผมสิจัดให้ครับบ่ต้องเป็นห่วง แฟนคลับ FC ของเพชรลำเพลินหลายๆคนเพิ่นก็บอกมาอยู่ว่า
ใจหวัง
ให้เปิดเพลงของแม่พรพีรดีนำแน่เด้อ
สาวลาวตัวน้อย
ไม่สัญญา
ตามหาสาว
แต่ผมจะทำแน่นอนนะครับ
เพื่อเลี้ยงครอบครั
ฝากไว้นำกันแล้วกันเนาะครับเนาะส่องเจ๊กหนึ่ง
ว แดนไทย
วันฉลอง
ว่าวิไลงานสวน
ตอนนี้ก็ 3,400 ซับแล้วครับ
มีเพียงน้ำเสียงที่ตัว
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆขอบคุณหลายๆที่
สมัครไปทั่ว
ติดตามเด้อครับผม
ลำ
โพสต์คลิปใดพ่อแม่พี่น้อง FC กะมาคอมเมนต์ มาเว้านัวหัวม่วนนำกัน ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ
ผิดหวังกับบางแน่
แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ผมได้อ่านคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้อง FC น้องคำหล้า FC เพชรลำเพลิน
ซอยเสีย
จากใจเลยครับผม
เก็บผ้าเสือว่าสิเมื่อริมโขงในความฝันเฮาคง
จบลงเพียงนี้ บุญมีสาวสวรรค์นะเขตเพชรก็คือเพชรได้อยู่เพชรลำเพลิน
หัวหน้าเพิ่นโทรส่วนเซิน
ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องก็คือสิเริ่มเหตุการณ์เหตุงานปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าของแล้วเนาะ จะได้กระสู้ๆเด้อครับเป็นกำลังใจให้มีความสุขตลอดมื้อแล้วก็ตลอดไปครับ
ที่อุปการะ
ถ้าแม่นรู้สึกว่าเหงาๆรู้สึกว่าอยากเสพความสุข
บรรเลงดนตรี เป็นไอเป็น
เปิดคลิปผมได้เด้อครับผม
แห
ผมก็คือสิลงคลิปคู่มือคู่มือนี่ละ มือละ2คลิปแน่3คลิปแน่มือใดดีๆก็อาจสิ5-6คลิปพู้นล่ะครับตามภาษาเนาะ บ่ได้ไปเกือกฝุ่นละเด้อแม่ผมมักข้อนี้แฮงลาบ่ได้ไปเกือกฝุ่นละเด้อแม่ ความแย่ ความแย่คือสิสวงเศร้า
วเปิดลำฝึกเสียงเพื่อแฟนๆอยู่เคียง
วันที่ 30 ที่สิฮอดนี่เนาะครับเนาะ
ย้อนเมื่อบ่ได้
ผมก็ได้เบิ่งไลฟ์สดของน้องอิหยังน้ออ้ายฮัก
ไปไกล
น้องสายฝนบ่ครับ เพิ่นไลฟ์สดว่ามื้อคืนนี่เนาะกับน้อง
วัน
ผู้หญิงที่ตาฮักตาฮักอีกคนนึงผมจื่อชื่อบ่ได้ครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิข้ามมาแน่นอนรวมฮอดเจ้ขาวเซโนบ่ เจ้ขาวเซโนเนาะ
ให้
<laughs> ผมก็เห็นเพิ่นไลฟ์อยู่ตลอดเวลาคือกันครับอันนั้นก็ดี
ซาบซึ้ง
ก็คือสิได้ไปพ้อกันครับแต่ผมไปนะก็คือสิได้พบได้พ้อรวมฮอด เอื้อยๆอ้ายๆยูทูบเบอร์นะครับที่เชียร์น้องคำหล้าแล้วก็
สิมน
เพชรลำเพลิน
มนโอย
เนาะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิไปหลายอยู่ก็คือสิได้พ้อกันครับผมแน่นอน
ยังแย่
อยู่บ้านแพงครับผมหน้าเวทีเนาะ ช่วงนี้ออกกำลังกายหนักครับ
เบอร์หนึ่งเข้ม
พอสิเตรียมโตไปเต้นหน้าฮ้านเพชรลำเพลินมื้อวันที่30นี่แหละครับ
ซอยเสีย
<laughs>
กะบุญแล้วหากแพงกะบุญแล้ว
แป๊บหนึ่งเด้อครับผมจัดรายการไปนำอัดคลิปไปนำ ฉากนี่ผมให้นำไหมครับฉากที่น้องคำหล้าเพิ่น เปิดกระติบข้าวใหญ่ๆอะครับแล้วก็ เอาพวงมาลัยที่ได้มาจาก FC พ่อแม่บ้านฮักต่างๆเอาไปคล้องให้พ่อให้แม่เนาะ เอาละคุณผู้ฟังครับผมจบลงไปนะครับหนึ่งผลงานเพลงเพราะๆนะครับจากน้องคำหล้าเพชรลำเพลินชื่อเพลงว่าหอบฝันข้ามโขงนั่นเองนะฮะ จะพยายามเปิดนะครับผมทุกวันนะฮะถ้าทำได้เปิดจนกว่านะครับ คุณผู้ฟังชาวจังหวัดมุกดาหารและก็ชาวสะหวันนะเขตนะฮะจะรู้จักกับน้องคำหล้าและก็จะเปิดจนกว่าทุกคนจะร้องตามเพลงเพลงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเพลงนี้มาแสดงว่า ดีเจ หนึ่งมาแล้วนะสำหรับช่วงนี้นะครับทักทายต้อนรับคุณผู้ฟังนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ฟังที่รับฟังอยู่ทางสะหวันนะเขตประเทศลาวสำบายดีนะครับหรือว่าจะเป็นคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางจังหวัดมุกดาหารนะครับแล้วก็คุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังนะครับทางช่องออนไลน์ด้วยยังไงก็มามีความสุขมาเสพเพลงเพราะๆด้วยกันครับคืนนี้ 93 Love FM ประจำเช้าวันพุธกลางสัปดาห์แล้วด้วยนะครับวันพุธที่ 20 กันยายน 2566 และก็ช่วงนี้สนับสนุนโดยโรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นนั่นเองนะครับ
Love FM. Love FM. Love FM. Entertainment in your hand.
Let's go, let's go, let's go.
คุณผู้ฟังครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงรายละเอียดนะฮะเกี่ยวกับทางด้านของโรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นนั้นนะครับผมเดี๋ยวมี1เพลงนะครับมาเปิดให้ทุกคนนะฮะได้รับฟังกันก่อนละกันกับเพลงของพี่โจ้วงพอสนะครับชื่อเพลงว่าความลับครับ อ่ะพี่น้องครับจัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถือว่าเป็นการเปิดเพลงน้องคำหล้าเข้ารายการนะฮะ <laughs> จัดไปตามคำขอของ FC นะครับผมเพิ่นบอกว่าอยากให้ดีเจหนึ่ง ใส่เพลงน้องคำหล้าเปิดคู่มือก่อนเข้ารายการให้เป็นเพลงประจำโตไปเลยว่าซั่น ผมก็เกิดไอเดียโอเค นะฮะพ่อแม่พี่น้อง FC ต่างๆเพิ่นต้องการแบบนั้น ในใจผมก็ต้องการคือกันนั่นแหละครับ แต่บ่เว้าซื่อๆจัดให้แล้วครับแล้วก็สิจัดแบบนี้ตลอดไปเนาะขอบคุณสำหรับความฮักความแพงนะของพ่อแม่พี่น้อง FC น้องคำหล้าและก็เพชรลำเพลินที่ส่งมาฮอดดีเจหนึ่งนำครับผมขอบคุณหลายๆฝากช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนำแม่เด้อครับผมคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนขออนุญาตไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของอย่าลืมนะครับ30นี้นะครับซื้อบัตรซื้อปี้เด้อ149คะแนนเท่านั้น คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะขอให้ทุกท่านมีความสุขหลายๆเชียร์น้องตลอดไปเชียร์น้อยๆเชียร์ดนๆนะครับฮักดีเจหนึ่งน้อยๆฮักดีเจหนึ่งดนๆคือกันสวัสดีครับ